ไขข้อสงสัยโครงการเราชนะ โครงการรัฐเพื่อคน 3 กลุ่มนะครับ สวัสดีครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารสาระความรู้ที่เฮียแฮกจะนำมาฝากทุกท่านนะครับอย่าลืมกดติดตามหรือกด Subscribe ช่อง Free for You แล้วก็อย่าลืมกดระฆังสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเฮียแฮกจะมาคุยเรื่องโครงการเราชนะนะครับ เป็นโครงการเยียวยานะครับ เพื่อบรรเทาภาระค่าครองชีพให้กับประชาชนนะครับจำนวนคนละไม่เกิน 7,000 บาทนะครับ ซึ่งมีระยะเวลาโครงการเริ่มตั้งแต่วันที่ 29 มกราคม ไปจนถึงวันที่ 31 พฤษภาคม พศ 2564 นะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับว่ากลุ่มผู้ที่จะเข้าข่ายได้รับสิทธิ์เราชนะมีกลุ่มไหนบ้างนะครับ กลุ่มที่1นะครับคือกลุ่มผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ได้รับวงเงินผ่านบัตรโดยอัตโนมัติเลยนะครับ ได้รับทุกคนเลยนะครับ แล้วก็กลุ่มที่2นะครับก็คือกลุ่ม คนที่มีแอปเป๋าตังอยู่ในโทรศัพท์นะครับ ซึ่งเคยใช้ โครงการสิทธิ์คนละครึ่งนะครับ แล้วก็โครงการเราเที่ยวด้วยกันนะครับ แล้วก็ทำการยืนยันตัวตนผ่าน G Wallet นะครับ ภายในวันที่ 27 มกราคม 64 ที่ผ่านมานะครับ แล้วก็กลุ่มสุดท้ายนะครับ กลุ่มที่3นะครับ ก็คือกลุ่มที่ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เราชนะ .com นะครับ โดยจะเปิดลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ 29 มกราคม 64 ไปจนถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 64 นะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับ 3 ช่องทางในการได้รับสิทธิ์เราชนะนะครับ ก็จะมีทั้งหมด 3 กลุ่มอย่างที่ผมแจ้งมาเมื่อสักครู่นะครับ ก็คือกลุ่มผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ แล้วก็กลุ่มที่ 2 เป็นผู้มีแอปเป๋าตังค์นะครับ แล้วก็จะต้องเป็นกลุ่มนี้นะฮะจะต้องยินยอมให้รัฐนำข้อมูลไปใช้นะครับ ซึ่งผู้ที่ใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งแล้วก็เราเที่ยวด้วยกันเนี่ยจะมีข้อมูลต่างๆ อยู่ในระบบอยู่แล้วนะครับ แล้วก็กลุ่มที่ 3 ก็คือกลุ่มที่ลงทะเบียนผ่าน www นะครับเราชนะ .com นะครับ ทุกกลุ่มนะครับสามารถใช้วงเงินสะสมได้ถึงวันที่ 31 พฤษภาคม 64 นะครับ เรามาดูกลุ่มแรกก่อนนะครับ กลุ่มผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ จะรับสิทธิ์อย่างไรนะครับ กลุ่มนี้นะครับจะได้รับวงเงินสิทธิ์อัตโนมัตินะครับ ผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเลยนะครับ โดยจะเริ่มโอนเงินวันแรกเนี่ยครั้งแรกคือวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 64 แล้วก็จะให้เป็นรายสัปดาห์นะครับ ให้ทุกวันศุกร์นะครับ ไปจนถึงวันที่ 26 มีนาคม 64 นะครับ เป็นระยะเวลา 2 เดือนนะครับ กลุ่มที่ได้รับอยู่แล้วนะครับก็คือ 800 บาทต่อเดือนนะครับ จะได้รับเพิ่มอีกก็คือสัปดาห์ละ 675 บาท ต่อเนื่องกันเป็นระยะเวลา 8 สัปดาห์นะครับ รวมได้รับวงเงินสิทธิ์เพิ่มอีก 5,400 บาทต่อคนเลยนะครับ แล้วก็กลุ่มที่ได้รับอยู่แล้ว 700 บาทต่อเดือนนะครับ จะได้รับวงเงินเพิ่มอีกสัปดาห์ละ 700 บาทนะครับ ต่อเนื่องเป็นระยะเวลา 8 สัปดาห์เหมือนกันนะครับ รวมได้รับวงเงินสิทธิ์เพิ่มเติม 5,600 บาทต่อคนนะครับ เดี๋ยวในกลุ่มที่1เนี่ยผมจะไปอธิบายรายละเอียดให้ฟังกันอีกทีนึงนะครับว่ามันจะครบ 7,000 บาทได้อย่างไรนะครับ ต่อไปเราไปดูกลุ่มที่ 2 กันนะครับ กลุ่มผู้มีแอปเป๋าตังนะครับจะได้รับสิทธิ์อย่างไรนะครับ กลุ่มนี้นะครับรัฐมีข้อมูลอยู่แล้วนะครับจากโครงการเราเที่ยวด้วยกันแล้วก็โครงการใช้สิทธิ์คนละครึ่งนะครับไม่ต้องลงทะเบียนนะครับแต่จะไม่ได้รับสิทธิ์อัตโนมัตินะครับจะต้องผ่านการคัดกรองคุณสมบัติกันก่อนนะครับ เริ่มเช็คสิทธิ์ผ่านนะครับ www นะครับเราชนะ .com ได้ตั้งแต่วันที่ 5 กุมภาพันธ์ 64 เป็นต้นไปนะครับแล้วก็รับวงเงินสิทธิ์ผ่านแอปเป๋าตังนะครับโอนให้เป็นรายสัปดาห์นะครับทุกวันพฤหัสบดีนะครับเริ่มโอนครั้งแรกวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 64 นะครับแล้วก็รับโอนครั้งแรกนะครับจะโอนที่จำนวนเงิน 2,000 บาทนะครับในกรณีที่ครั้งแรกนะครับสัปดาห์แรกคือวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 64 ไม่ได้รับโอนครั้งแรกนะครับก็จะได้รับทบไปอีกสัปดาห์ละ 1,000 บาทนะครับอย่างเช่นสัปดาห์แรกวันที่ 18 ไม่ได้รับ 2,000 บาทก็จะทบไปสัปดาห์วันที่ 25 กุมภาพันธ์เป็น 3,000 บาทเลยนะครับแล้วก็ครั้งต่อๆไปก็จะได้รับ 1,000 บาทจนครบสิทธิ์คนละ 7,000 บาทนั่นเองครับ ไปดูกลุ่มที่3นะครับคือกลุ่มผู้ลงทะเบียนผ่าน www เราชนะ .com นะครับ รับสิทธิ์อย่างไรนะครับก็คือกลุ่มนี้จะไม่มีฐานข้อมูลบัตรสวัสดิการและก็แอปเป๋าตังนะครับจะต้องลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เราชนะ .com เท่านั้นนะครับเริ่มตั้งแต่วันที่ 29 มกราคมไปจนถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์ซึ่งยังพอมีเวลาอยู่นะครับให้รีบลงทะเบียนกันเลยนะครับกลุ่มนี้นะครับจะไม่ได้รับสิทธิอัตโนมัตินะครับจะต้องผ่านการคัดกรองคุณสมบัติเหมือนกับกลุ่มที่2นะครับแล้วก็เริ่มเช็คสิทธิ์ผ่านเว็บไซต์เราชนะ .com ได้ตั้งแต่วันที่ 8 กุมภาพันธ์ 64 เป็นต้นไปนะครับนั่นหมายความว่าเริ่มลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ 9 เป็นต้นมานะครับแล้วก็เริ่มเช็คสิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่ 8 กุมภาพันธ์นะครับ เมื่อผ่านการคัดกรองแล้วนะครับก็ต้องไปติดตั้งแอปเป๋าตังนะครับอยู่ในโทรศัพท์มือถือหรือสมาร์ทโฟนของเรานะครับจึงจะได้รับวงเงิน ในการใช้สิทธิ์นั้นนะครับแล้วก็รับวงเงินสิทธิ์ผ่านแอปเป๋าตังเหมือนกับกลุ่มที่2นะครับโอนให้รายสัปดาห์ทุกวันพฤหัสบดีเหมือนกันนะครับโดยเริ่มโอนครั้งแรกก็คือวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 64 นะครับจำนวน 2,000 บาทนะครับกรณีเหมือนกันกับกลุ่มที่2นะครับถ้าสมมุติว่า ครั้งแรกคือวันที่ 18 กุมภาพันธ์นะครับไม่ได้รับโอนก็จะทบให้ ในสัปดาห์ต่อไปนะครับอีก 1,000 บาทนะครับก็จะทบเป็น 3,000 บาทนะครับแล้วก็ครั้งต่อๆไปก็จะให้ครั้งละ 1,000 บาทจนครบสิทธิ์วงเงินคนละ 7,000 บาทนั่นเองครับ ทีนี้เรามาดูหลักเกณฑ์การพิจารณานะครับว่าใครบ้างที่จะมีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยาจำนวน 7,000 บาทนี้นะครับ อันดับแรกนะครับคือจะต้องเป็นสัญชาติไทยอายุ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป แล้วก็2นะครับต้องไม่เป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 นะครับผู้ประกันตนมาตรา 33 ก็ได้แก่พนักงานบริษัทเอกชนนั่นเองครับแล้วก็ยกเว้นผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับอันนี้ก็จะได้รับสิทธิ์ ตามปกตินะครับ แล้วก็อันดับที่3นะครับต้องไม่เป็นเจ้าหน้าที่รัฐนะครับหรือผู้ปฏิบัติงานในหน่วยงานของรัฐนะครับแล้วก็ข้าราชการการเมืองแล้วก็ผู้รับบำนาญหรือเบี้ยหวัดจากส่วนราชการนะครับ แล้วก็กลุ่มที่ ลำดับที่4นะครับไม่เป็นผู้มีเงินได้พึงประเมินนะครับเกิน 300,000 บาทนะครับนับปีภาษีปีพ.ศ. 2562 นะครับนั่นแสดงว่าจะต้องเป็นคนที่มีเงินได้ไม่เกิน 300,000 บาทของปีภาษีนะครับ แล้วก็ลำดับที่5นะครับคือไม่เป็นผู้มีบัญชีเงินฝากรวมทุกบัญชีเกิน 500,000 บาทนั่นเองครับโดยจะนับตั้งแต่วันที่31ธันวาคมปี63นะครับ ทีนี้เรามาดูไทม์ไลน์ฝั่งของประชาชนผู้รับสิทธิ์กันนะครับว่ามีไทม์ไลน์อย่างไรบ้างนะครับไปดูกลุ่มที่3ก่อนนะครับคือกลุ่มที่ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เราชนะ .com นะครับก็คือเริ่มลงทะเบียนตั้งแต่วันที่29มกราคมนี้นะครับ ไปจนถึงวันที่ปิดลงทะเบียนวันที่12กุมภาพันธ์นะครับแล้วก็ กลุ่มที่1นะครับ มาดูไทม์ไลน์กลุ่มที่1นะครับกลุ่มที่1เงินจะเข้าบัตรโดยอัตโนมัติครั้งแรกก็คือวันที่5กุมภาพันธ์นะครับแล้วก็กลุ่มที่2นะครับคือกลุ่มที่มีแอปเป๋าตังนะครับจะเป็น ในเรื่องของการตรวจสอบสิทธิ์ผ่านเว็บไซต์เราชนะ .com นะครับในวันที่5กุมภาพันธ์นะครับแล้วก็กลุ่มที่3นะครับคือกลุ่มที่ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เราชนะ .com นะครับจะเริ่มเช็คสิทธิ์ได้คือวันที่8กุมภาพันธ์นี้นะครับ ไปจนถึงวันที่18กุมภาพันธ์นะครับคือเริ่มเช็คสิทธิ์ได้นะครับแล้วก็กลุ่มที่2และกลุ่มที่3นะครับจะใช้สิทธิ์ผ่านเป๋าตังได้นะครับผ่านแอปเป๋าตังได้คือวันที่18กุมภาพันธ์นะครับจะเป็นการโอนเงินครั้งแรกให้ก็คือจำนวน 2,000 บาทนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูตัวอย่างการลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เราชนะ .com ของกลุ่มที่3นะครับก็คือเราเข้าไปที่เว็บไซต์นะครับเสร็จแล้วก็จะได้มีหน้าตาหน้าจอแบบนี้นะครับก็จะมี pop-up ขึ้นมาให้เงื่อนไขต่างๆนะครับให้เราติ๊กถูกนะครับเพื่อยืนยันนะครับในเงื่อนไขนั้นๆนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะมากรอกข้อมูลนะครับกรอกข้อมูลก็คือชื่อนามสกุลนะครับแล้วก็มีชื่อกลางนะครับไอ้ชื่อกลางเนี่ยถ้าเราไม่มีไม่จำเป็นต้องกรอกนะครับชื่อกลางไม่ได้หมายถึงชื่อเล่นนะครับห้ามกรอกชื่อเล่นลงไปนะครับแล้วก็กรอกเลขที่บัตรประจำตัวประชาชนแล้วก็กรอกรหัสหลังบัตรประจำตัวประชาชนวันเดือนปีเกิดแล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับเบอร์โทรศัพท์นี่สำคัญมากนะครับเพื่อเอาไว้ใช้รหัสรับรหัส OTP ในการยืนยันตัวตนนะครับ หลังจากนั้นนะครับพอกรอกเสร็จนะครับ ก็จะได้รับรหัส OTP ผ่านทางโทรศัพท์นะครับเราก็ทำการกรอกรหัส OTP แล้วก็ยืนยันรหัส OTP นะครับเสร็จแล้วนะครับระบบก็จะบอกว่าได้รับข้อมูลของท่านเรียบร้อยแล้วโดยจะดำเนินการตรวจสอบคุณสมบัติของท่านตามเงื่อนไขโครงการต่อไปนะครับทั้งนี้ท่านสามารถตรวจสอบสิทธิ์ผ่านเว็บไซต์เราชนะ .com ได้ตั้งแต่วันที่ 8 กุมภาพันธ์ 64 เป็นต้นไปนะครับอันนี้นั่นหมายความว่าท่านลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เราชนะ .com สำหรับกลุ่มที่ 3 เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้สำหรับกลุ่มที่ 1 แล้วก็กลุ่มที่2นะครับที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับแล้วก็มีแอปเป๋าตังนะครับท่านไม่ต้องลงทะเบียนใหม่นะครับ เรามาดูกันต่อไปนะครับ สำหรับกลุ่มที่1นะครับคือกลุ่มที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับหรือบัตรคนจนนี่นะครับจะได้รับเงินรายสัปดาห์ทุกวันศุกร์นะครับสัปดาห์ละ675บาทแล้วก็700บาทนะครับเริ่มตั้งแต่วันที่5กุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะครับ สำหรับเงินที่จะโอนเข้าครั้งแรกนะครับวันที่5กุมภาพันธ์นะครับสำหรับผู้ที่ถือบัตร สวัสดิการแห่งรัฐ200บาทนะครับก็จะได้รับวงเงิน700บาทนะครับสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตร300บาทนะครับก็จะได้รับเงินครั้งแรกก็คือ675บาทนะครับ ในวันทุกวันที่1ของเดือนนะครับก็จะมีเงินเข้าปกตินะครับคือบัตร200บาทก็จะเข้า700นะครับสำหรับบัตร300บาทก็จะเข้า800นะครับ บัตรที่เข้า700บาทนี่นะครับก็คือเป็นเงินรูดซื้อสินค้ากับเงินเพิ่มกำลังการซื้อนะครับซึ่งรัฐบาลโอนให้ทุกเดือนอยู่แล้วนะครับแล้วก็วันที่5กุมภาพันธ์นะครับเงินก้อนแรกก็จะเข้าไปสมทบนะครับ แล้วก็จะได้รับแบบนี้นะครับไปจนถึงวันที่26มีนาคมนะครับ จนครบจำนวน 7,000 บาทนั่นเองครับ อันนี้ไม่สงสัยนะครับ อันนี้น่าจะอธิบายชัดเจนอย่างผมยกตัวอย่างเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับวันที่1ของทุกเดือนก็จะได้รับ วงเงินที่รัฐบาลโอนให้ปกตินะครับก็คือ สำหรับคนที่ถือบัตร200บาทก็จะโอนเข้า700นะครับสำหรับคนที่ถือบัตร300บาทนะครับก็จะโอนเข้า800บาทนั่นเองครับแล้วก็วันที่5ก็จะได้รับเงินจากโครงการเราชนะเพิ่มอีกนะครับสำหรับคนที่ถือบัตร200บาทจะได้รับโอน700นะครับสำหรับคนที่ถือ300บาทจะได้รับโอน675บาทนะครับแล้วก็ได้รับอีกครั้งหนึ่งคือวันที่12กุมภาพันธ์แล้วก็วันที่19กุมภาพันธ์แล้วก็วันที่26กุมภาพันธ์นั่นเองครับแล้วก็วันในเดือนมีนาคมก็จะได้รับวันที่1ก็รับปกติของทุกเดือนอยู่แล้วนะครับก็จะไปรับอีกทีคือวันที่5มีนาคมวันที่12มีนาคมวันที่19มีนาคมวันที่26มีนาคมจนครบจำนวน 7,000 บาทนั่นเองครับแล้วก็วงเงินนี้สามารถสะสมได้ไปจนถึงสิ้นเดือนพฤษภาคมนะครับท่านั้นเรายังมีเวลาในการใช้เงินนะครับไม่ต้องรีบใช้ให้จบให้หมดภายในเดือนมีนาคมนะครับ นะครับสำหรับกลุ่มที่2นะครับกลุ่มที่2และกลุ่มที่3ที่สมัครผ่านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะใช้สิทธิ์ผ่านแอปเป๋าตังนะครับแล้วก็แอปเราชนะนะครับก็อยู่ที่หน้าไปที่หน้าโทรศัพท์มือถือนะครับหน้า G Wallet นะครับก็จะมีอย่างนี้ครับมีเราชนะนะครับแล้วก็มีสิทธิ์คนละครึ่งนะครับมีสิทธิ์เราเที่ยวด้วยกันนี่นะครับทีนี้เวลาเราจะใช้งานแล้วก็ไปเลือกที่เราชนะตรงนี้นะครับแล้วก็ติ๊กถูกนะครับยอมรับเงื่อนไขการให้บริการนะครับเสร็จแล้วก็จะมี pop-up ขึ้นมาให้เราก็ลงจังหวัดที่เราพักณปัจจุบันนี้ก่อนนะครับแล้วก็มี pop-up ขึ้นมาให้เรายืนยันจังหวัดที่เราพักอาศัยอยู่นะครับกดยืนยันเสร็จนะครับมันก็จะขึ้นหน้าสำหรับสแกน QR code นะครับแล้วก็มียอดเงินสิทธิ์ที่เราใช้ได้นะครับ ไปดูต่อเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะทำการกดเลือกสแกน QR code นะครับของร้านค้าที่ร่วมโครงการนะครับสแกน QR code ตามจำนวนสินค้านะครับยอดสินค้าที่เราจะทำการซื้อนะครับหลังจากนั้นเราก็กดรหัสนะครับกดรหัส PIN หรือรหัส ของแอปเป๋าตังของเรานะครับอันนี้สำคัญนะครับอย่าลืมนะครับตอนที่เราลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เราชนะเราจะต้องจำรหัสให้ได้นะครับแล้วก็คนที่มีแอปเป๋าตังอยู่แล้วก็จะจำรหัสของแอปเป๋าตังได้อยู่แล้วนะครับสำหรับแอปเราชนะนะครับหลังจากนั้นเราก็กด รหัสแล้วก็ทำการชำระเงินนะครับตามจำนวนเงินที่เราได้ซื้อของไปนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการใช้เงินนะครับใช้จ่ายที่ไหนได้บ้างนะครับก็ใช้จ่ายได้ที่ร้านธงฟ้าประชารัฐนะครับร้านค้าที่ร่วมโครงการคนละครึ่งแล้วก็ร้านค้าและผู้ให้บริการที่เข้าร่วมโครงการเราชนะนะครับ ทีนี้เรามาดูฝั่งไทม์ไลน์ของฝั่งร้านค้าบ้างนะครับฝั่งร้านค้านี่ไม่ยากเลยนะครับสำหรับคนที่มีแอปเป๋าตังอยู่แล้วนะครับคนที่ลงทะเบียนใช้สิทธิ์อยู่แล้วนะครับร้านค้าก็จะเริ่มลงทะเบียนวันที่29นะครับมกราคมที่ผ่านมานะครับวันที่5ก็จะรับสิทธิ์เราชนะจากบัตรสวัสดิการได้นะครับแล้วก็วันที่18กุมภาพันธ์ก็จะรับสิทธิ์เราชนะจากเป๋าตังได้นะครับพอประชาชนมาใช้สิทธิ์นะครับ ฝั่งร้านค้าก็สามารถกดใช้สิทธิ์ได้ตามไทม์ไลน์ของเวลาที่กำหนดให้ได้เลยนะครับ ไม่ยากนะครับอันนี้สำหรับร้านธงฟ้านะครับก็จะกดเริ่มใช้งานสิทธิ์เราชนะนะครับได้ตั้งแต่วันที่5กุมภาพันธ์นะครับแล้วก็วันที่18ก็จะ ใช้สิทธิ์ของกลุ่มแอปเป๋าตังนะครับ นี่นะครับอันนี้คือสำหรับวันที่18นะครับ ก็สามารถรับ การชำระเงินนะครับผ่าน ถุงเงินนะครับร้านถุงเงินธงฟ้าคนละครึ่งแล้วก็เราชนะนะครับนี่ฮะก็จะเป็นหน้าตาของแอปเป๋าตังนะครับที่จะเราสแกน QR code ต่างๆของฝั่งร้านค้านี้ไม่ยากนะครับง่ายๆนะครับ อันนี้นะครับอันนี้เป็นวิธีการชำระเงินนะครับอันนี้ก็จะเป็น QR code ที่จะให้ประชาชนนะครับที่ใช้สแกน QR code ในการชำระเงินนะครับเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ทีนี้สรุปไทม์ไลน์ของโครงการเราชนะนะครับ สำหรับประชาชนนะครับสรุปอีกครั้งนะครับกลุ่มที่3ก็คือกลุ่มที่ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เราชนะ .com นะครับเริ่มลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ 29 มกราคมไปสิ้นสุดวันที่ 12 กุมภาพันธ์นะครับแล้วก็กลุ่มที่1นะครับเงินจะเข้าครั้งแรกนะครับเข้าทุกคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับคือวันที่5นะครับกุมภาพันธ์นะครับ แล้วก็ กลุ่มที่2นะครับก็จะเป็นการตรวจสอบสิทธิ์ผ่านเว็บไซต์นะครับก็คือเว็บไซต์แอปเป๋าตังนั่นเองนะครับว่าเราสามารถได้รับสิทธิ์นั้นหรือไม่นะครับ แล้วก็กลุ่มที่3นะครับก็คือกลุ่มที่ลงทะเบียนตั้งแต่วันที่29นะครับก็จะสามารถตรวจสอบสิทธิ์ว่าผ่านหรือไม่นะครับได้ตั้งแต่วันที่8กุมภาพันธ์เป็นต้นไป นะครับแล้วก็วันที่18กุมภาพันธ์จะเป็นกลุ่มที่2และกลุ่มที่3นะครับก็คือกลุ่มที่มีแอปเป๋าตังนะครับแล้วก็กลุ่มที่ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เราชนะ .com นะครับจะเป็นการโอนเงินเข้าครั้งแรกคือจำนวน 2,000 บาทนั่นเองครับแล้วก็ไทม์ไลน์ฝั่งร้านค้านะครับก็คือลงทะเบียนวันที่29มกราคมนะครับแล้วก็วันที่5กุมภาพันธ์ก็จะเริ่มรับชำระนะครับรับสิทธิ์เราชนะจากบัตรสวัสดิการของประชาชนได้เลยแล้วก็วันที่18ก็รับสิทธิ์เราชนะจากเป๋าตังนะครับของกลุ่มที่2กับกลุ่มที่3นะครับไม่ยากนะครับอันนี้คือไทม์ไลน์นะครับ นี่ก็เป็นโครงการเราชนะนะครับแบบละเอียดเลยนะครับที่จะไขข้อข้องใจไขข้อสงสัยสำหรับหลายๆท่านที่ยังมีข้อสงสัยข้อกังวลอยู่ว่าทำไมมันยุ่งยากจังเลยว่ามันเป็นแบบไหนจริงๆแล้วไม่ยากนะครับผมได้อธิบายไทม์ไลน์ต่างๆแล้วก็ขั้นตอนต่างๆให้ทุกท่านทราบแล้วนะครับทีนี้ ยังพอมีเวลานะครับให้เราไปรีบสมัครใช้สิทธิ์กันนะครับ วันสุดท้ายก็คือวันที่12กุมภาพันธ์นี้นะครับสำหรับคนที่ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เราชนะ .com นะครับ แล้วก็เงินนะครับเราไม่จำเป็นต้องรีบใช้หมดภายในวันที่31มีนาคมนะครับเราทบยอดให้ได้จนถึงวันที่31พฤษภาคม2564นะครับ สุดท้ายนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารสาระความรู้ที่เฮียแฮกจะนำมาฝากทุกท่านนะครับอย่าลืมกดติดตามหรือกด Subscribe ช่อง Free for You แล้วก็อย่าลืมกดระฆังสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับพบกันคลิปต่อไปนะครับว่าเฮียแฮกจะนำความรู้และสาระต่างๆมาฝากทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ